ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ episode หนึ่งของ Movie Talk กันอีกแล้วนะคะ กับเปรียวเองเนาะ literally nobody <laughs> โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงหนังเรื่องหนึ่งที่เลื่อนกันมาแบบว่า โอ้โห ยาวนานมากเลยนะคะตั้งแต่ติดโควิดต่างๆนะคะ จนในที่สุดตอนนี้นะ it's finally here, it's finally in the cinema. เรื่องที่จะพูดถึงนี้นะคะก็คือ Morbius นั่นเองนะคะอ่ะก่อนที่จะเข้าเรื่องว่ารีวิวอะไรยังไงนะคะ ขอก่อนถามคำถามนิดนึงทุกคนใครที่ไปดูมาแล้วนะคะเบลขอถามนิดนึงว่าเรา why do we have to see the very first scene of the film? ทำไมเราจะต้องดูฉากแรกแรกเลยของหนังเรื่องนี้อะคะ <laughs> คือไม่รู้ว่าตัวเองหลุดอะไรไปหรือเปล่า หรือว่าฉันพลาดอะไรไปหรอ แต่คือเข้าใจว่าโอเค หลังจากที่เราดูดูไปเนี่ย แล้วเราก็จะได้รับรู้คำอธิบายของฉากแรก แต่ว่า โอเค ถ้าเกิดใครมีคำตอบนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย สำหรับ Morbius นะคะ เป็นเรื่องราวของคุณหมอไมเคิลมอร์เบียสนะคะ ซึ่งพยายามที่จะหาวิธีการรักษาโรคร้ายของตัวเองที่ตัวเองเป็นอยู่นะคะ โดยการรักษานี้เนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อที่จะรักษาตัวเองนะ แต่ก็คือเป็นการรักษาใครก็ตามที่มีอาการหรือว่าป่วยเป็นโรคนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ก็รวมไปถึงเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของดรมอร์เบียสเองนะคะ นั่นก็คือไมโลนั่นเองนะคะดรมอร์เบียสเนี่ยเรียกเขาว่าไมโลนะจำชื่อนี้ได้แม่นเลยเพราะว่าไมโลอร่อยมาก <laughs> นะคะไมโล โอเค นอกเรื่องไม่เกี่ยว <coughs> ด้วยความที่เขาพยายามที่จะค้นหาวิธีการที่จะช่วยให้ตัวเองหลุดพ้นจากโรคร้ายอันนี้ถูกไหมคะ แต่ว่าไอ้การหายารักษาตัวนี้เนี่ย วิธีหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือการอารมณ์เหมือนกับ mix DNA ของค้างคาวกับ DNA ของมนุษย์เข้าด้วยกันสักอย่างนะ คือเบลไม่แน่ใจหรอก เบลไม่ค่อยเข้าใจวิทยาศาสตร์ที่อยู่ภายในเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้เพราะตัวเองโง่หรือว่าเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ make sense เลย <laughs> anyway นะ แต่ก็คือด้วยความที่เขาพยายามจะ mix DNA นี้เข้าด้วยกัน กลายเป็นว่าพอ mix ปุ๊บ แล้วก็ฉีดไอเซรั่มมันนี้เข้ามาในร่างกายของตัวเอง กลายเป็นว่า มันทำให้ตัวดร. Morbius เองเนี่ยกลายเป็นอสุรกายกินเลือด กระหายเลือดนะคะเหมือนค้างคาวเลยนะ คือโรคของดร. Morbius เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันกับเลือดยังไงสักอย่างคือในหนังมันมีการอธิบายนะคะ ซึ่งตอนที่เขาอธิบายเนี่ยเปียวดูก็โอเคก็มีความเป็นไปได้นะ เทคโนโลยีสมัยนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ โอเค DNA ค้างคาว DNA คน โอเค นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ แต่พอฉีด เซรั่มอันนี้ออกมาแล้ว กลายเป็นว่าดร. Morbius กลายเป็นแวมไพร์ basically vampire เพราะว่าต้องดื่มเลือดถูกไหมคะ แล้วก็คือไม่ใช่เพียงแค่นั้น เขายังมี พลัง ความสามารถอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นอยู่เฉยๆก็แบบกล้ามบึก มี พลังพละกำลัง ขึ้นมาอย่างมากมายก่ายกอง แล้วก็มีสามารถใช้ echolocation ได้เหมือนกับตัวค้างคาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิ่ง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 อะไรอย่างเงี้ย หูทิพย์ <laughs> หูทิพย์ไอ้ที่สำคัญคือ he can fly. I mean, how is that possible? I mean อย่างที่บอกถ้าเกิดเปียวเข้าใจอะไรตรงนี้ผิดก็สามารถแจ้งชี้แจงแถลงไขบอกกันได้นะคะ แต่ก็คือไม่เข้าใจ ว่าการผสม DNA ของสองสปีชีส์นี้เข้าด้วยกันแล้วคืออยู่เฉยๆมี super strength คือมีพลังอย่างอื่นที่ค้างคาวมียังไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้การที่บินได้เนี่ย คือการที่ค้างคาวบินได้เนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ anatomy ของค้างคาวหรอวะ คือแบบว่ามันต้องมีปีกมีเปิกอะไรอย่างงี้ป่ะมันถึงได้บินได้อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือแบบว่าดร. Morbius ของเราสามารถกระโดดลงจากตึกแล้วก็คือแบบ เหาะเหินเดินอากาศ โอเคมันโผล่ในอากาศก็คือโอเคเข้าใจแต่ anatomy ของคนอะคุณนึกออกปะนี่คือแขนไม่ได้มีแบบแง่งเป็นปีกออกมาให้มัน ลู่ลมได้ทุกคนนึกออกไหมหรือว่าเปียวคิดผิดมากไปเองหรือว่า movie logic anyway นะคะก็คืออย่างแรกที่คือดูแล้วก็ถามตัวเองอยู่ตลอดก็คือ ใช่เหรอ ได้เหรอ เป็นไปได้เหรอ จริงเหรอ เหรอ อะไรอย่างเงี้ยคือเหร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 อเยอะมากนะคะ ต่อมานะคะ ขอพูดถึงตัวละครกันบ้างนะ คือ อย่างแรกเลยคือเบลอยากจะพูดว่าเบลสงสารนักแสดง ในเรื่องนี้มากๆนะคะเบลรู้สึกว่านักแสดงที่ อยู่ในเรื่องนี้ได้รับการ appreciate น้อยมาก คือบทมันไม่เสริม บทมันไม่เอื้อเลย โดยเฉพาะ Jared Leto ของเรานะคะ หรือว่าดร. Morbius ของเรานี่แหละ คือเขาไม่ได้แสดงแย่เลยนะ Jared คือแสดงได้ดีมาก แล้วคือเขาคือดร. Morbius จริงๆ คือเวลาที่เขาเดิน ท่าทางความอ่อนแอของเขาเวลาที่เขาแบบยังป่วยอยู่อะไรเงี้ย คือเขาทำออกมาได้ดีจริงๆ สีหน้าแววตาคือโอเคเลยนะคะ แต่ ตัวละครนี้มันไม่ไปไหนอะทุกคนเบลรู้สึกว่ามันไม่มีการ develop ไปในทิศทางไหนเลย คือดร. Morbius ดูเป็นคนดี ตั้งแต่ต้น จนจบเลยไม่ได้มีการพัฒนาไปทางไหนเลย relationship ของดร. Mobius กับผู้คนรอบข้างนะคะ ก็ เอาจริงๆไม่ได้แบบ ดู ใกล้ชิดกับใครได้ถึงขนาดนั้นคือการดำเนินเรื่องหรืออะไรก็ไม่แน่ใจหรือบทพูดหรือ ไม่เข้าใจเหมือนกันคือเรา รู้สึกว่าเราเอ๊ะ relationship นี้มันจริงเหรอหรือว่า เขา สนิทกับคนนี้คนนั้นพอที่จะให้มัน trigger เรื่องแบบนี้ให้เกิดขึ้นได้จริงเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย คืองงมากและจริงๆนะคะถ้าเกิดใครที่ตัดสินใจไปดูหรือใครที่ไปดูแล้วนะแล้วเห็น end credit หนังเรื่องนี้มี end credit 2 อันนะคะถ้าใครไปดูแล้วดู end credit ไปด้วยเนี่ยขอโทษค่ะพอดีนั่งอยู่หน้าแล็ปท็อปแล้วจอมันดับ นะถ้าใครที่ไปดูแล้วเห็น end credit ทั้ง2อัน จะงงเหมือนกับเปียวหรือเปล่านะงงเหมือนกันไหมใครดูแล้วบอกหน่อยว่างงเหมือนกันหรือเปล่าคือ ดร. Morbius เนี่ย ถูก ปูทางปูพรมมาว่าโอ้โหเป็นคนดีอะไรขนาดนั้นทำเพื่อมนุษยชาติต่างๆแล้วเอาตัวเองไว้ที่หลังสุดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบ อะไรอะตอนจบคือนี่เหรอคือ development ของตัวละครนี้ใช่เหรอเธอไม่ได้บอกฉันเลยนะว่าเขาจะเป็นแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะคืองงอะ anyway ก็ไม่ใช่ว่าจะเกลียดตัวละครนะจ๊ะทุกตัวละครนะคะก็มีตัวละครที่ชอบอยู่เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่า โอเคที่สุดแล้วแหละนะนั่นก็คือตัวละครของ ไมโลหรือว่า ในเรื่องนี้ก็เป็นตัวร้ายของเรื่องนั่นเองนะคะซึ่งไมโลเนี่ยดูเข้าที่เข้าทางสุดแหละดูเข้าอกเข้าใจแหละว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ทำไมตัวละคร มี การกระทำแบบนี้การตัดสินใจแบบนี้อะไรแบบเนี้ยคือเขาดู โอเคที่สุดแล้วนะคะรวมไปถึงตัวนักแสดงเองด้วยก็โอเคแสดงออกมาได้ดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะขอพูดอีกนิดนึงเกี่ยวกับตัวละครอีกหนึ่งคนเลยที่เสียดายสุดๆเสียดายมากๆเลยนะคะ ก็คือไทริสตื่นเต้นมากตอนเห็นหน้า อยู่ในเรื่องนะคะแต่คือมาทำไม <laughs> I'm sorry I didn't mean to but why are you here <laughs> คือสงสารมากคือเขาแบบ เขาควรที่จะมีบทบาทมากกว่านี้และเขา มันต้องมีอะไรที่ มีอะไรให้เขาทำมากกว่านี้ <laughs> ในเรื่องอ่ะนอกจากแบบเดินไปเดินมาแล้วก็แบบเดินมาแล้วก็งงเดินไปแล้วก็งงเดินมาแล้วก็งงอะไรอย่างเงี้ยนะคือในเรื่องคือ คราวนี้พูดถึงตัวละครโดยคร่าวๆโดยรวมนะคะแล้วมาพูดถึงเรื่องการดำเนินเรื่องต่างๆบ้างนะคือ อย่างที่บอกคือการดำเนินเรื่องมันงงนิดนึงอย่างที่เปียวถามไปเลยอันแรกว่าเอ๊ะ ฉากแรกคืออะไรยังไงแล้วก็ ปูเรื่องปูทางย้อนวัยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็งงนะทุกคนเอาจริงคือ ตอนแรกก็มีการบอกว่าโอเค กี่ปีให้หลังบลาบลาบลาแต่เฉยๆก็จำไปแบบไม่รู้ปัจจุบันหรือเปล่าหรือว่ายังเป็นอดีตอยู่หรือว่าตอนนี้นี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ยหลงอยู่ในไทม์ไลน์สักไทม์อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่มันยังขัดใจอยู่หลายๆอย่างนี่คือหนังที่ delay มา2ปีนะคะนี่คือ2ปีที่ผ่านมาก็คือทิ้งไว้ตรงนั้นไม่ได้มีการกลับมาดูหรือว่าแก้ไขอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเขาจะมาจับฉันไหมคะทุกคนเขาจะมาเอาเรื่องดิฉันหรือเปล่า พูดภาษาไทยเพราะว่ากลัวโดนจับ <laughs> ล้อเล่น <laughs> ไม่ใช่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะก็คือฉาก แอคชั่นนะคะด้วยความที่เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่อะนะเราก็ต้องมีการ expect อยู่แล้วว่าเราจะได้ดูฉากบู๊ฉาก สู้ที่มันแบบสวยงามอลังการหรือว่าอย่างน้อยก็คือได้เห็นแบบ แม่ไม้ ไม่ใช่มวยไทยนะแต่ก็คือแบบลีลาการบู๊การต่อยการเตะการอะไรที่มันแบบ สวยงามถูกไหมคะแต่ อันเนี้ยคือแบบตอนที่เบลดูนะอารมณ์เหมือนกับเฮ้ย ฉากบู๊มาแล้วฉากบู๊มาแล้ว อีกนิดนึงคือแบบจะได้แล้วจะได้แล้วจะอะไรแล้วก็หายไป นะคือไม่รู้ว่าคืออะไรฉากบู๊แบบไม่ฟินเลยมีการแบบว่าซูมหน้าซูมหลังซึ่งดูเหมือนจะน่าสนใจนะแต่แบบ พอเอาเข้าจริงแล้วแบบเอ้าสรุปตัวละครทำอะไรกันอะ คือแบบ สรุปแล้วอะไรอะอยู่เฉยๆก็ตัดปั๊บตัดปั๊บแล้วก็แบบ อยู่เฉยๆก็ล้มมีคนตายหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ ปกติเวลาที่ไปดูหนังพวกแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือดูปุ๊บแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากมีท่าทางในการต่อสู้ที่มันสวยงามแบบตัวละครนั้นบ้างแต่นี่คือแบบเราไม่ได้เห็นอะไรแบบนั้นเลยจากเรื่องนี้นะคะ แต่ ก็ไม่ได้ถึงกับไม่ชอบไปซะทุกเรื่องนะอย่างที่บอกว่าก็มีการชอบตัวละคร ไมโลอยู่นะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ชอบก็คือความ dark ความอารมณ์แบบว่า ใส่ <laughs> ไม่รู้ว่ามัน out of place หรือเปล่านะแต่สำหรับเปียวเปียวโอเคนะคะก็คือ การใส่เหมือนกับ อารมณ์เหมือนอยู่ในหนังผี <laughs> ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ก็ดูตื่นเต้นดีก็ทำให้มันมีอะไร ขึ้นมานิดนึง โอเคค่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการรีวิว Morbius นะก็ จริงๆมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบ ไม่เข้าใจนะแล้วก็แบบ ทำไมอยู่มันปุ๊บปั๊บแล้วมัน บางตัวละครหรือบางสิ่งบางอย่างเราควรที่จะได้ เข้าใจ รับรู้ข้อมูลของเขามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า we didn't get that สิ่งนั้นไม่ได้เกิดขึ้น นะคะ อ่ะโอเคเอาเป็นว่าถ้าเกิดหนังเรื่องนี้นะมันจะมีภาค2ขึ้นมาหรือภาค3อะไรขึ้นมาเพราะเห็นว่า ทำรายได้ดีถึงแม้ว่าคะแนนจะไม่ค่อยสวยนะคะก็ขอให้ภาคต่อๆไป มันดีกว่านี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเปียวรู้สึกว่าตัวละครที่เขา cast มาคือโอเคแล้วอะ Jared Leto หรือว่าตัวนางเอกก็สวยดีนะคะหรือว่าตัวตำรวจไทรีสกิบสันแล้วก็อีกคนนึงแต่ว่าสำหรับภาคนี้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเปียวไม่เคยอ่าน comic น่าจะพูดทุกครั้งเวลาที่รีวิวพวกหนังเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ว่าเปียวไม่เคยอ่าน comic เลยนะ เปียวไม่เคยอ่าน comic แต่ว่าพอมาดูหนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันประทับใจ <laughs> โอเคนะคะก่อนที่จะ มากมายไปมากกว่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะถ้า จะกด subscribe กันด้วยนะเพื่อที่จะรอคลิปวิดีโอต่อๆไปก็จะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอ ลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะ บายบายบาย บาย